โลยูโรชักเกอร์ชักเกอร์พายมาเปิดมาดูปุ๊บนี่สองชอบยี่ห้อนี้นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสองอีกแล้วนะคะ ในช่วงสองมีของรีวิว ซึ่งวันนี้นะคะสองจะมารีวิวของกินในเซเว่นนะคะ ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกันสองอยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันหน้าตาคล้ายกันแล้วรสชาติจะแตกต่างกันไหมจะเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกกันเลยไหมทุกคน นี่เป็นโอริโอนะคะกับครีมโอ คือคล้ายกันเวอร์อะดูดิแบบสีเสือก็แบบมีความแบบน้ำเงินเหมือนกัน น้ำเงินเฉดเดียวกันเลยทุกคนตรงปลายถุงอะ
เหมือนกันยันซอง
เหมือนกันมาก แต่คือครีมโอเนี้ยราคา 5 บาทได้มาถึง 6 ชิ้นโอริโอราคาเท่ากัน 5 บาทได้มาแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นครีมโอได้มากกว่ากันครึ่งหนึ่งอะคือเขาจะชนะเรื่องแบบปริมาณไปแล้วตอนนี้ เริ่มกันที่โอริโอดีกว่า ให้มาน้อยก็แปลว่าต้องอร่อยปะชิมเลยดีกว่า คุกกี้เขาก็แบบกรอบมากเลยทุกคนแล้วก็มีกลิ่นที่แบบเราคุ้นเคยทุกคนมีกลิ่นของความแบบช็อกโกแลตนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็มีความขมหน่อยๆส่วนตัวครีมเขาก็คือแบบว่าหวานละมุนเวอร์เป็นรสชาติที่แบบที่ใช่บิดทิมครีมตุ่มนมตอนเด็กๆอ่ะคือทุกคนหน้าตาก็เลยเหมือนกันเวอร์ คือแทบแยกไม่ออกอ่ะ มันก็เหมือนกัน มันต่างกันนิดหน่อย ทุกคนคือรู้สึกว่าตัวคุกกี้ข้างนอกก็คือมีความกรอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยทุกคนแบบมีความกรอบที่คล้ายๆกันเลยส่วนที่ต่างกันก็คือครีมข้างในสองรู้สึกว่ามันจะหวานน้อยกว่าแล้วก็ของโอริโออ่ะมันจะหวานมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ครีมโอมันจะมีความแบบ ไม่ค่อยมันๆเท่าของโอริโออ่ะของโอริโอจะมีความแบบหวานมันแล้วก็กลิ่นหอมกว่าส่วนตัวครีมของครีมโอไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่ทุกคนส่วนตัวสองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอริโอได้ไปตรงนี้เพราะแบบเขามีกลิ่นที่เราคุ้นเคยไง แล้วก็ต่อกันที่อย่างต่อไปนะคะทุกคนนั่นก็คือสาหร่ายนั่นเองวันนี้นะคะมีทั้งของเถ้าแก่น้อยแล้วก็มาชิตะ คือว่ามีความเขียวๆเหมือนกัน คล้ายคลึงกันมากเอาจริงคือทั้งสองอันนี้ราคา20 บาทเท่ากันเลยทุกคนแล้วก็ปริมาณ12 กรัมเท่ากันแกคือ เหมือนกันยันราคายันปริมาณค่ะเฮ้ยเถ้าแก่น้อยแปลว่าอร่อยค่ะมาชิตะก็แปลว่าอร่อย แกะไม่ออกแล้วทีนี้ เถ้าแก่น้อยจะโดนหักคะแนนตรงนี้ทุกคน แกะไม่ออกอ่ะเอาละ เปิดมากลิ่นสาหร่ายตีปึ้งเข้ามาในหน้าเลยทุกคน อร่อยอ่ะคือมันกรอบมากทุกคนแบบมันมีความกรอบที่แบบ กรอบกำลังดีอะทุกคนแล้วก็มีความเค็มๆเข้ามาหน่อยๆแล้วกลิ่นสาหร่ายคือหอมเวอร์คือเป็นอะไรที่ดีมากคือกินเพลินมากเอาจริงมีอันนึงเลยดีกว่า แกะ โอ้หน้าตาเหมือนกันเลยทุกคน แทบจะเท่ากันเลยอะถ้าเอามาสลับถุงก็คือไม่รู้เลยนะคะ ก็มีความแบบกรอบๆเค็มๆเหมือนกันทุกคนแต่ว่าคือกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าของมาชิตะมันมีความหนากว่า อีกอย่างหนึ่งคือสองรู้สึกว่าเถ้าแก่น้อยกลิ่นของสาหร่ายเขาหอมกว่า แต่ว่ารสชาติคือคล้ายกันเวอร์อะ ก็คือว่าแทนกันได้เลยทุกคนถ้าไม่มีเถ้าแก่น้อยก็กินมาชิตะไม่มีมาชิตะก็กินเถ้าแก่น้อยได้เหมือนกันต่อกันที่อย่างต่อไปค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนเป็นคิดแคทกับอันนี้คืออะไรอ่ะยี่ห้อเบรกเหรอ ถ้าคิดจะพักคิดถึงคิดแคทอันนี้เขาก็เลยเบรกเลยไงถ้าเกิดคิดจะพักก็คิดถึงเบรกไงอันนี้เราคิดเองไงแต่คือมันก็มีความแบบเฮ้ยชื่อเขาก็แบบสอดคล้องกับสโลแกนคิดแคทอยู่นะอันนี้นะคะคิดแคทนะคะราคา12 บาทให้ตัวแท่งเรามา2แท่งส่วนอันนี้ราคา10 บาทได้มาถึง3แท่งทุกคน แกะออกมาดูข้างในเทียบกันไปเลยให้เห็นกันจะๆหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนอุ้ย อดกินอันนี้ของคิดแคทนะคะแล้วก็อันนี้เบรก คือว่าตัวช็อกโกแลตเขามีความเข้มข้นด้วยทุกคนแล้วก็มีกลิ่นหอมอะกลิ่นของความแบบโกโก้น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันคือมันก็ไม่ถึงเชิงคาราเมลอะทุกคนแต่มันหอมดีอะนี่ยี่ห้อต่อไปนะคะเบรก กินเข้าไปแล้วคือตัวเวเฟอร์เขากรอบเหมือนกันทุกคนแต่ว่าของคิดแคทอะรู้สึกว่าตัวช็อกโกแลตที่เคลือบข้างนอกมันหนากว่าอันนี้มันจะมีความเวเฟอร์มันจะใหญ่กว่าทำให้ปริมาณของช็อกโกแลตข้างนอกมันเล็กลง นี่เพิ่งรู้แล้วเนี่ย มาแล้วต่อกันที่อย่างต่อไปนะคะนี่ก็คือนมเปรี้ยวค่ะวันนี้เราเอามา2ยี่ห้อก็คือทั้งบีทาเก้นแล้วก็เมจิ กินขนมไปหลายอย่างแล้วล้างปากกันบ้างจริงๆคือมันก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะมีอีกหลายๆยี่ห้อที่แบบว่ามีความเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้แพ็กเกจเขาไม่เหมือนกันมันไม่มีแพ็กเกจที่เหมือนกันอยู่แต่นี่คือแบบสีสันเนี่ยนะคะตัวนมเปรี้ยวข้างในเขาสีเดียวกันเลยทุกคนแล้วก็แพ็กเกจมีความแบบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแดงๆเหมือนกันอะ เริ่มกันที่บีทาเก้นความคุ้นเคยของเรามากกว่า อร่อยอะ <laughs> สดชื่นอะ ตอนเด็กๆกินแล้วรู้สึกสดชื่นมากตอนนี้ก็ยังสดชื่นอยู่ คือมันมีความเปรี้ยวหวานนะทุกคนแบบเปรี้ยวหวานที่กำลังดีอะ แล้วก็แบบเป็นกลิ่นของนมเปรี้ยวที่แบบกลิ่นที่เราคุ้นเคยอะทุกคนชิมอันนี้ดีกว่าอันนี้เขาน่าจะออกมาใหม่เพราะสองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันอะ เป็นนมเปรี้ยวที่จางๆอ่ะคือรสชาติแบบค่อนข้างอ่อนเลยอะแล้วมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆอะทุกคนแล้วก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวแต่ว่าออกหวาน ออกหวานกว่า10 บาททั้งคู่ใช่แต่ว่าอันนี้มันได้140มิลลิลิตรส่วนอันนี้ได้155มิลลิลิตรอันนี้ปริมาณมากกว่าแต่ว่าส่งให้อันนี้ชนะไปเนาะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนต่อไปนะคะนี่เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มา
นั่นมาคิดที่พาย
<laughs> อันนี้คือช็อกโกพายค่ะทุกคน มันชื่อช็อกโกพายทั้งคู่ทุกคนแต่มันเป็นคนละยี่ห้ออันนี้เป็นของยูโรยูโรยูโรช็อกโกพาย
เฮ้
ถ้าเกิดว่าใครทันเพลงนี้ก็คือแก่อยู่เนาะเอาจริงส่วนอันนี้น่าจะยี่ห้ออะไรอะ โอริออน นี่ของช็อกโกพายนะคะอันนี้ราคา30 บาทได้มาทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน ส่วนของอันนี้ ออริออนไหนหรือเปล่าคือดีหรือเปล่าอันนี้20 บาทได้มา2ชิ้นด้วยกันของยูโรถูกกว่าคือแพ็กเกจมีความแบบสีแดงขาวอะไรอย่างเงี้ยเทือกเดียวกันเหมือนกันนะทุกคน ชิมที่ตัวนี้ดีกว่าเพราะเราคุ้นเคยมากกว่านี่ข้างในนะคะ ก็จะมีครีมของเขาอ๋อเป็นแบบตัวขนมปังอะเนาะเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็มีครีมข้างใน เป็นเนื้อมีความแบบ กระจายตัวทุกคนไม่ค่อยเกาะกันอะคือกัดไปแล้วแบบว่ามัน ไม่ค่อยเหมือนเนื้อเค้กเท่าไหร่อะเนื้อมันจะร่วนๆหน่อยใช่ใช้คำว่าร่วนๆหน่อยคือพอมากินคู่กันทั้งหมดเนาะมีทั้งช็อกโกแลตข้างนอกแล้วก็มีตัวครีมอะไรเงี้ยรสชาติถือว่าค่อนข้างหวานนะทุกคน หวานมากที่ยี่ห้อนี้ดีกว่าทุกคน อันนี้นี่ข้างในมาเปิดมาดูปุ๊บนี่สองชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าข้างในมันเป็น มันเมลโล่ทุกคนเห็นปะ อ๋อมีความยืด อันนี้ดีค่ะทุกคนอันนี้คือมันไม่ได้หวานเท่าของยูโรอ่ะแล้วก็ตัวช็อกโกแลตข้างนอกเขาจะเคลือบมาบางกว่าเนาะแล้วก็ตรงกลางมันเป็นมัชเมลโล่ทุกคนแล้วแบบพอเคี้ยวไปปุ๊บมันก็จะมีความแบบหนึบหนับของตัวมัชเมลโล่ด้วยอันนี้สองชอบเพราะว่ามันไม่ค่อยหวานมากแล้วก็ตัวเนื้อเค้กอ่ะมันมีความร่วนๆเหมือนกันและอย่างต่อไปนะคะทุกคนคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยค่ะทุกคนระหว่างโค้กกับเป็ปซี่ คือเขาแบบว่ามีกันมาอย่างยาวนานมากมายทั้งคู่เหมือนกัน ราคา18 บาทของเป็ปซี่นะคะอันนี้ราคา19 บาทเริ่มกันที่เป็ปซี่ โอ้โหเสียงซ่ามากอะ เป็ปซี่อะคือซ่ามากแล้วก็แบบว่ามีความหวานหวานซ่าๆทุกคนแต่มาลองชิมของโค้กดีกว่าว่ามันจะต่างกับของเป็ปซี่ยังไงเนาะ หุยจากเสียงก็คือแพ้นะเมื่อกี้เสียงเป็ปซี่คือแบบ ออกมาเลยอะ แสดงว่าแบบเป็ปซี่มีความแบบเสียงซ่ากว่าเวอร์ ของโค้กก็ซ่าเหมือนกันทุกคนแต่สองรู้สึกว่าของเป็ปซี่จะซ่ากว่าแล้วก็ของเป็ปซี่จะมีรสชาติที่หวานกว่าหวานแบบอมเปรี้ยวเล็กๆอะทุกคนน่าจะเป็นอย่างนั้นอะเป็ปซี่เนี่ยเขาคือจะหวานนำปุ๊บแล้วก็ซ่าเลย ของโค้กเขาก็ซ่าเหมือนกันแต่ว่าความหวานอะจะน้อยกว่า สองรู้สึกว่าเป็ปซี่คือกินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นมากเลยอะ สดชื่นมากกว่าเพราะว่าแบบ น้ำตาลมาเต็มๆก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของกินในเซเว่นที่มีหน้าตาเหมือนกันทุกคนอยู่ทีมไหนกันบ้างคะอย่างน้ำดื่มวันนี้นะคะทุกคนอยู่ทีมสีแดงอยู่สีน้ำเงินอยู่ทีมโอริโอหรือปันโออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกสองบ้างเนาะว่าตัวเองชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีของกินอย่างอื่นนะคะในเซเว่นที่หน้าตาเหมือนกันอีกอ่ะก็มาคอมเมนต์คุยกันกับสองได้เนาะมาบอกสองว่าเอ้ยมีอันนี้อีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อสองจะมาทำคลิปต่อไปถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองด้วยนะคะวันนี้สองไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย